นี่ครับ เบิ่งเลยพี่น้อง มาเด้อบัดนี้ อืม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับพบกับผมมอดอีสานสตอรี่คือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้ได้เมนูเด็ดครับพี่น้อง ย่ามไปใส่มาใส่กะนี่แหละครับ ไว้ถ้ายามพี่ยามน้องครับนี่แต่ว่าหันมัน ตับผมไปได้มาพี่น้องไปรุ่นมูครับ ได้เครื่องตับนี่แหละโอ้ยบ่ค่อยสดปานใดเลยพี่น้อง กับเนื้อ วางเครื่องโลนี่แหละครับบ่บ่หลายครับ แล้วก็เฮ็ดแจ่วเพียขมๆพี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ย ว่าแล้วหิวมากพี่น้องบ่เว้าหลายครับ มื้อนี้ผักกับแกล้มผมก็สิมีบักแตงกวาเด้อครับนี่พี่น้องบักแตงกวาแล้วก็กระเทียม ต้นหอมครับแล้วก็ ผักซีเฮือครับ ผักซีไทยเฮาเด้อพี่น้อง มาครับมา มากินข้าวนำกันครับมื้อนี้สิบ่มีข้าวเด้มื้อนี้มื้อนี้สิแบบ จุ จุเน้นๆบ่เว้าหลายพี่น้องมาเลย โอ้บ่มีหม่องไว้เด้อบัดนี้ เอาถ้วยไว้นี่ก่อนเนาะ นี่ครับตับ อืม ตับนี่เฮาสิเอาแบบกินแบบสามตอนพ่อพี่น้อง ป๊าด เบิ่งหัวใจมันเนี่ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องโอ้ นี่ครับ เบิ่งเนี่ยพี่น้อง มาเด้อบัดนี้ อืม อืมเข่าเท้าพี่น้อง อืม แก้วขมอำลำอยู่ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆครับ ตับสดๆอืม จำแก้วกันนะพี่น้อง อืม ตอนนี้คือสิง่ายค่ะ ป่าได้บ้ากัน มาเรียวพอด มึงเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดบ่มากินตับ ปาด อืม อืม เข้าท่าแล้วพี่น้อง เบิ่งนะ เบิ่งพี่น้อง แจ่วไหมผมเฮ็ดบ้ามาบ่หลายเด้ เบิ่งนะ รสชาติตับอะ ผู้ใดก็บ่เคยกินแบบกินสดๆก็เป็นหวานๆเด้อพี่น้อง คันได้มาสดๆนี่แฮ่งหวานครับ อืม เนื้อบาดนี่ คิวของเนื้อล่ะพี่น้อง ติดมานำดิ อืม เฮาสิซอยแบบตอนยาวๆนะพี่น้องนะ กินแบบตอนยาวๆไปเลย ซอยกันให้เห็นเลยครับนี่ โอ้ ผู้ลางคน กินเหล้าขาวเนาะพี่น้องกินเหล้าขาวไปนี่กินซี้นนี่แซ่บพอดีแล้วผม คือว่าแหละเนาะ คนบ่กินเหล้าขาวเนาะพี่น้อง เฮาก็ สายจุก็กินนี่ทีเลยครับนี่ ดิบๆไปเลยพี่น้อง อืม เบิ่งเนี่ย มา เสร็จแล้ว นี่พี่น้อง <coughs> เบิ่งนะครับ คำโตๆพี่น้อง อืม อืม ขมอำลำ อืม คำนี้ สำหรับคนอีสานมากินซี้นเลยพี่น้อง อืม อืม คำนี้แข็งใหญ่ครับมึงเนี่ย อืม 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 เข้ากันดีกับบักแตงครับ มึงพี่น้อง โอ้ นี่ ทีเด็ด คำโตโต อืม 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 บรรยากาศไหมพี่น้อง แพ็คคูครับแพ็คคู โอ้ย ผู้ใดบ่กินดิบเด้อ กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับ อืม ถือเอาซะ อ๋อลองติดมันมันนี่ครับติดมันเลยพี่น้อง อืม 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 โอ้ ติดมันเข่าทาพี่น้อง อ้าว แก้วก็สิหมด อืม อืม เอา ยอด ครับ อืม คำนี้ครับ อืม อืม มาแล้วพี่น้อง เน้นไป อืม น้ำมัน จำตาน้ำน้ำเหมือนแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ อืม อืม เครื่องโล่พี่น้องสุดยอด โอ้หมดอ่ะอิ่มน้ำครับพี่น้องโอเคครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งเทิงใหม่เทิงเก่านะครับขอบคุณผู้ติดตามนะครับก็คือว่ามื้อนี้ ได้ลาบมาสู้พี่สู้น้องกินเด้อพี่น้องโอ้ นี่แซ่บครับก็บรรยากาศเอามาฝากพี่น้องครับข้างหลังป้าเขา สวยๆครับ ขันมาคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกดติดตามผมน้ำครับ อยากผมกินน้ำ อยากผมกินนี่อย่างได้ครับพี่น้องคอมเมนต์ไว้ ให้ผมครับ ก็คือบางที่มัน มันคิดบ่อยเลยพี่น้องว่าจะให้ กินนี่อย่างสู้เบิ้งอ่ะ วันนี้ก็เลยจัดลาบงัวครับ ให้พี่น้องคอมเมนต์นำนะครับ เขามาเบิ้งแล้วอย่าเพิ่ง กดหนีซื้อครับ คอมเมนต์นำว่าอยากให้ผมกินหยังครับกินคือบ่คือ วิจารณ์กันได้พี่น้องก็คือเพิ่งเปิดโตมาเพิ่งเฮ็ดคลิปครับขันมาคลิปนี้ก็คือเก่าเลยพี่น้อง มื้อนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าคือเก่าครับสวัสดีครับ